กินขนม โถ่เอ้ยลูกเอ้ย ระหว่างที่ช่วยปรากฏมีคนตะโกนเรียกทางป่อเต็กตึงบอกช่วยด้วยเขาก็เลยเอาเรือไปดูปรากฏว่าเป็นคนคนหนึ่งครับลอยคออยู่ในน้ำรอความช่วยเหลือผมอยากให้ดูมือของเขาคือมือเนี่ยซีดจนไม่มีเลือดไม่มีอะไรแล้วแสดงว่าเขาอยู่ในน้ำเนี่ยนานมากแล้วญาติที่ต้องฟอกไตนี่ไม่ได้ฟอกเลยหรือยังไงฮะ
ครับ เขาได้ฟอกครั้งสุดท้ายเมื่อวันอังคารก่อนน้ำท่วมครับ
อาทิตย์ที่แล้วเหรอฮะ
เขาฟอกที่โรงพยาบาลใช่ครับตอนนี้ตัวเขาเริ่มบวมแล้วครับ
ตอนนี้สถานการณ์น้ำเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ต้องเรียนนะครับที่หาดใหญ่นะครับซึ่งเรามีคลองอุตภเปานะครับต้นน้ำมาจากสะเดาตอนนี้สถานการณ์เนี่ยจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติในตอนเย็นนี้นะครับแล้วถัดมาก็เป็นคลองห้วยโคงนะครับ
ครับ
<coughs> ซึ่งคิดว่าพรุ่งนี้นะครับน่าจะกลับเข้าสู่ตลิ่งนะครับ
ครับ
มาดูที่หาดใหญ่ในนะครับที่ตัวหาดใหญ่เองเนี่ย ก็ประมาณวันที่คืนวันที่ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบแปดน้ำก็จะกลับเข้าสู่ตลิ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะตรงกับจังหวะที่น้ำทะเลลดลงพอดีก็จะได้เร่งการระบายได้แล้วก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาที่จะฟื้นฟูหรือสูบน้ำที่ค้างอยู่เนี่ยประมาณสัก
ครับ
สองถึงสาม วันนะครับ
ครับ
ก็หลังจากวันอาทิตย์เนี่ยน่าจะสถานการณ์โดยส่วนใหญ่ก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติครับ
อย่างที่หาดใหญ่นะตอนนี้เนี่ยเห็นว่าดีขึ้นในบางจุดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเรียนนะครับว่าน้ำจากตอนบนเนี่ยก็จะดีขึ้นแต่ตัวหาดใหญ่เองนะครับที่ที่เรียนนะครับในบางพื้นที่เนี่ยน้ำก็ทยอยลงได้เพราะตัวหาดใหญ่เนี่ยเขาเป็นเหมือนท้องกระทะนะครับ
ครับ
น้ำในส่วนที่อยู่จุดสูงๆเนี่ยก็จะดีขึ้นแต่อยู่ตอนล่างเนี่ยจะค่อยๆดี
ในส่วนของสตูลล่ะฮะตอนนี้ท่านได้มีการไปตรวจหรือได้มีการสอบถามอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
เมื่อเช้าเองก็ได้มีการประชุมกับท่านรองผู้ว่าจังหวัดสตูลนะครับซึ่งท่านเองก็อยู่ในระหว่างในการแก้ไขปัญหาซึ่งตรงทั้งบริเวณตัวทุ่งว่าเนี่ยกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับแต่ในบางส่วนนะครับตรงละงูตรงอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังมีประสบปัญหาเพราะน้ำจากฝายดูสนเนี่ยฝนตกหนักค่อนข้างมากตรงจุดเนี้ยก็ทำให้ต้องใช้เวลาประมาณสักวันสองวันนะครับที่สตูลนะครับผมแล้วในส่วนของปัตตานีที่เรียนนะครับว่าปัตตานีเนี่ยเรารับน้ำจากยะลาตัวเขื่อนบางลางที่อยู่ตอนบนที่บันดังสตาเนี่ยเราปิดน้ำเลยนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยมาจากยะลาตรงยุโปตรงท่าสาบแล้วก็ลงมาที่ปะกาฮาลังมาที่อำเภอเมืองที่หนองจิกที่ปัตตานีเนี่ยฝนตกสามวันเนี่ยแปดร้อยถึงพันมิลลิเมตรนะครับผม
ครับ ละงูครับ ครับ เยอะมากนะ
ก็หนักมากครับไม่เคยเจอฝนขนาดนี้แล้วก็โดยเฉพาะวันนี้ที่หาดใหญ่เนี่ยครับฝนตกชุดแรกวันที่ยี่สิบเก้าถึงยี่สิบสองเนี่ยตกส่วนใหญ่คือในด้านทิศตะวันออกก็คือในส่วนของนาหม่อมนะครับนาหม่อมเนี่ยเราวัดฝนสามวันได้นะครับในช่วงวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองเนี่ยเก้าร้อยหกสิบสองมิลลิเมตร
เยอะมาก ครับ ครับ เยอะมากๆนะ
ไม่ไม่เคยเจอฝนแบบนี้ครับผมบางที่นะรวมได้ห้าวันเท่ากับฝนหนึ่งปีครับผมพอมีคลองเนี่ยเราเหมือนเราชะล่าใจครับเราดูจุดปลอดภัยคือคลอง
ครับ
นะครับที่ยกธงเขียวธงอะไรเงี้ยแต่เราลืมดูน้ำข้างๆ ที่มาจากแถวนาหม่อมมาจากเขาคอหงซึ่งจุดวัดน้ำที่เป็นจุดสถานีน้ำท่าเนี่ยเรามีค่อนข้างน้อยคุณหนุ่ม
ครับ
เนี่ยเราอาจจะต้องมานั่งคุยกันว่าแผนในการดูแลเมืองที่อยู่ในความเสี่ยงแบบนี้
อืม
จุดวัดน้ำจุดโทรมาตรระบบคำนวณคาดการณ์เนี่ย คือมันจะต้องติดตามมอนิเตอร์ได้ตลอดแล้วเราไม่ใช่ดูแค่จุดเดียวครับ
ในกรณีนี้เนี่ยถ้าฝนยังมีตกอยู่มันอาจจะกลับมาอีกไหมฮะน้ำหรือว่ามันมันจะยังไงฮะ
คือเมื่อเช้าได้คุยกับทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับโอกาสที่ฝนจะตกหนักๆช่วงต่อจากนี้ถึงสิ้นเดือนเนี่ยไม่มีถึงวันที่ห้าแต่เราไม่ได้ไว้วางใจนะครับคุณหนุ่มครับปีนี้เป็นปีลานิญาหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราคงจะต้องคุยกับทางพื้นที่นะครับว่าในการเตรียมการที่ให้เข้มข้นสำคัญที่สุดนะครับว่าการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารหรือจุดอพยพต่างๆที่ให้มีความพร้อมก่อนที่จะอพยพเข้าไปเพราะว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ครับผมในกรณีที่แบบนี้ครับ
ครับ ครับ วันนี้เนี่ยความช่วยเหลือหรือการเข้าไปดูแลในพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับทางภาครัฐ
ซึ่งในเรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยวันนี้เนี่ยเราเราเราก็มีการแบ่งโซนกันในพื้นที่ก็คือจะเป็นจะเป็นแม่ทัพภาคสี่จะดูในเรื่องของฝั่งทางด้านตะวันออกของคลองอู่ตะเภาแล้วก็ในเรื่องของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็จะดูทางด้านฝั่งตะวันตกของคลองอู่ตะเภาเพราะฉะนั้นพอพอเราแบ่งโซนกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะอย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้มันเข้ายากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยวันนี้เราก็จะมีช่องทางต่างๆที่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถให้ให้ให้แจ้งได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนึ่งเจ็ดแปดสี่ไม่ว่าจะเรื่องของ แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี พี เอ็ม ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังบ้านของเราก็คือตัวฟองดูนะคะในตัวแทฟฟี่ฟองดูหรือว่าจิตอาสา แคร์ วันนี้เนี่ยเรากำลังคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวเราจะเอาเคสต่างๆที่มารวมทั้งหมดเลยแล้วเราก็จะแบ่งว่าเป็นเคสเหลืองส้มแล้วก็หรือแดงหรือแดงส้มแล้วก็เหลืองแล้วก็เขียวเพื่อเกิดมีการตรวจสอบแล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยประชาชนสามารถลงไปในตัวทัฟฟี่ฟองดูได้เลยหรือเป็นในช่องทางที่เราบอกนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยท่านเองประชาชนเองก็จะกลับไปดู ตรวจสอบสถานะสถานะในที่ตัวเองแจ้งได้ว่าจะสามารถ จะสามารถที่จะดูว่าตอนนี้กำลังอยู่ดำเนินการนะตอนนี้เขียวแล้วที่ทางนี้จะจะได้ดำเนินการ ตรงกันตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะส่วนในส่วนที่ที่สองที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตอนนี้เนี่ยก็คือระดมสรรพกำลังวันนี้เรามีศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบแปดศูนย์เขตเราก็ระดมทรัพยากรทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบห้าร้อย หน่วยงานห้าร้อยรายการที่จะเข้าลงไปช่วยในภาคพื้นที่ภาคใต้เก้าจังหวัดในส่วนตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรือท้องแบนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวที่เป็นรถผลิตน้ำดื่มหรือรถรถที่จะเอ่อ ช่วยผู้อุปสบประสบ ผู้ประสบภัยตรงนี้นะคะ
ครับครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ระดมความช่วยเหลือเลยแล้วเราก็มีในเรื่องของพื้นที่ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านนายกเองท่านก็ก็ได้สั่งการมาว่าคือถ้าเกิดน้ำจะลดหรือไม่ลดหรือยังไงก็ตามแต่ผู้ประสบภัยกับผู้ได้รับความเดือดร้อนต้องลดค่ะ
ตัวเลขกลมๆนะฮะที่ตอนนี้คนที่ยังติดค้างอยู่หรือว่าคนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือตอนนี้เรามีตัวเลขอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ที่ที่ได้รับแจ้งเลยนะคะในทัฟฟี่ฟองดูเลยตอนนี้นี่อยู่ที่ประมาณที่ สามพัน เคส
สามพัน เคสหมายถึง สามพัน เคสที่ยัง
ที่ยังต้องอยู่อยู่ในเคสตรงนี้ซึ่งเราเราเรากำลังดำเนินการ
ยังอยู่ข้างใน เฉพาะที่ร้องขอมา
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ว่าตัวเลขกลมๆที่อาจจะมีคนอื่นที่ไม่ได้ร้องมาที่ฟองดูเนี่ยอาจจะมีจำนวนมากกว่านั้นอาหารส่งยังไงฮะตอนนี้
ตอนนี้ก็คือจะมีสองแบบก็คือถ้าเกิดเราเข้าพื้นที่ได้เราก็จะมีตรงตรงตรงที่เป็นเจ็ตสกีได้อันที่สองก็คือวันนี้เราเอาถ้าเกิดเป็นพวกตึกสูงอะไรสูงเราก็จะให้เฮลิคอปเตอร์ของเราสองลำเข้าไปช่วยช่วยส่งอาหารในอาคารสูงด้วยค่ะแล้วก็จะมีของกองทัพบกแล้วก็ของ
ครับ
ของปภ.ด้วย
ตอนนี้เนี่ย ในมุมของตัวคนที่ลงพื้นที่ความยากลำบากวันนี้ลดลงจากเมื่อวานไหมเพราะวันนี้น้ำเริ่มลดลงแล้ว ในบางจุด
จริงๆก็เหมือนเดิมครับเพราะว่าลดลงไม่ลดเยอะ ก็อุปสรรคก็เริ่มเริ่มจากฝนเนี่ยฝนก็ลดลงอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำงานได้
อ๋อ
ได้ง่ายขึ้นแต่ก็ยังลำบากอยู่ในเรื่องของการสื่อสารนะครับเพราะว่าพอออกจากพื้นที่ไปแล้วเนี่ยการสื่อสารไม่ครอบคลุม อ่าเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยตัดทิ้งไปเลยทีมที่มีใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่าใช้ระบบสื่อสารดิจิตอลเนี่ยจบจะใช้เป็นอนาล็อกก็คือใช้วิทยุสื่อสารที่เราใช้กันปกติเนี่ยในการส่งต่อกันแล้วก็บางบางช่วงเนี่ยก็จะเป็นมุมอับซึ่งเป็นมุมอับเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะติดต่อประสานงานได้แต่ในกระบวนการของทางปอยตึงแล้วก็เครือข่ายที่ของมูลนิธิที่ดำเนินการเกี่ยวกับตั้งศูนย์ประสานงานแล้วก็การช่วยเหลือคือหนึ่งเราไปเนี่ยเรามีข้าวปรุงสุกมีถุงยังชีพบ้านไหนที่เขาไม่ออกเราจะทิ้งของที่สามารถดูแลชีวิตเขาได้ก็จะเป็นส่วนของที่เราผ่านไปเนี่ยเราก็จะมอบให้เขาส่วนที่อพยพก็จะตอนนี้ก็เป็นภารกิจก็คือเร่งด่วนก็คือเหมือนที่ท่านรองว่าก็คือเรื่องของเหลืองเขียวแดงถ้าแดงเนี่ยก็จะเป็นผู้ป่วยที่ต้องการยาเร่งด่วนผู้ป่วยที่ฟอกไตแล้วก็ผู้ป่วยโรคหัวใจ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็เด็กแรกเกิดแล้วก็ผู้ป่วยที่สะสมแล้วก็จะเคลื่อนย้ายออกมาอย่างเร่งด่วนในส่วนที่สองก็จะเป็นของผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มเปราะบางที่เราต้องนำนำออกมาแล้วก็ในส่วนของที่รับแจ้งมาทางช่องทางต่างๆเนี่ยเราก็ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าระหว่างทางเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญ
ครับ
ในเรื่องของอุปสรรคเองในเรื่องของระหว่างทางเราเจอเหตุซึ่งหน้าอย่างอย่างเมื่อเช้านี่ครับล้มขาหักคนที่อยู่บ้านชั้นสองล้มฉุกเฉินเราผ่านไปแล้วก็เจอแล้วก็ต้องช่วยอย่างเร่งด่วนเพราะว่าเขาเป็นโรคประจำตัวด้วยก็เลยต้องช่วยเขาออกมาอย่างเร่งด่วนจุดหมายที่เราจะไปก็มีอุปสรรคก็คือเรื่องของระหว่างทางในสิ่งสำคัญครับ
ครับ นั่นคือแสดงว่ายังมีคนอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือนะ
ครับ
มันเพราะอะไร
จริงๆเราต้องต้องต้องยอมรับว่าเหมือนที่ทุกท่านบอกว่าเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเพราะว่าเกินสิ่งที่เราควบคุม
เมื่อวานที่เขตแปดที่ลำว่าหนักวันนี้มีเรือ
ทีมเข้าไป
ทีมเข้าไปได้สองลำแล้วครับพยายามเจาะเข้าไปได้แล้วแต่ว่าต้องรอนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ทีมที่เข้าเข้าได้แต่ว่าพยายามหาวิธีที่จะลัดเลาะเพื่อให้เข้าถึงผู้ประสบภัยให้ได้ใกล้มากที่สุด
โอเค ไอ้ตรงจุดนี้ครับท่านพอจะทราบไหมครับว่าน้ำลงไปบ้างหรือยัง
ที่ดูตัวเลขลงจากภาพรวมนะครับประมาณห้าสิบเซนแต่จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่ต่ำนะครับแล้วก็เป็นที่รวมของน้ำก็เลยลดค่อนข้างช้าครับ
อ่า ครับ ณตอนนี้นะครับเอ่ออากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ฝนค่อนข้างน้อยลงครับคุณหนุ่มแล้วก็ในส่วนของพรุ่งนี้หรือมะรืนเนี่ยครับฝนจะค่อยๆลดลงเลยครับผมปริมาณน้ำจากตอนบนเนี่ยค่อยๆขยับลงมาที่คลองห้วยโขง
ครับ
แล้วก็ที่หาดใหญ่ในพอน้ำลงเนี่ยน้ำที่จุดบริเวณจุดต่ำๆเนี่ยครับมันจะไหลเชี่ยวเพราะมันจะไหลลงคลองครับผม
พี่ไทยนะครับก็เอาเรือเนี่ยนะครับไปช่วยที่หมู่บ้านฟ้าใสสองนะครับที่ควนลังที่หาดใหญ่น้ำเนี่ยท่วมไปถึงชั้นสองนะครับแล้วก็ระดับน้ำที่ชั้นสองนี่ก็คือแบบสูงขึ้นมาเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบเอวเลยนะฮะคือความเป็นอยู่ลำบากมากนะครับสุดท้ายทางฝั่งของ พี่ไทยนะครับก็ต้องเข้าไปช่วยคุณยายเนี่ยนั่งเก้าอี้พลาสติกแล้วยกข้ามระเบียงลงมาที่เรือคือแบกกันแบบนี้คุณผู้ชมครับคือหนักหนาสาหัสจริงๆนะฮะส่วนทางด้านของป่อเต็กตึงคุณผู้ชมครับก็นำเรือเนี่ยไปช่วยรับตัวผู้ประสบภัยอีกสี่ชีวิตที่นั่งรอความช่วยเหลืออยู่บนหลังคา
กำลังช่วยเด็กนะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมอยู่อย่างนั้นนะฮะนั่นเด็กนะฮะ โถ่เอ้ยลูกเอ้ย ระหว่างที่ช่วยปรากฏมีคนตะโกนเรียกทางป่อเต็กตึงบอกช่วยด้วยเขาก็เลยเอาเรือไปดูปรากฏว่าเป็นคนคนหนึ่งครับเป็นชาวบ้านนะนะฮะอยู่กับหมามั้ง แล้วก็ไปช่วยหมาเนี่ยอ่ะนี่หมานะ อ่ะ เนี่ยเอาหมาขึ้นมา นั่งมาด้วยแล้วก็กำลังจะเอาออกมาแล้วแล้วก็ไปเจอพี่คนนี้คุณผู้ชมลอยคออยู่ในน้ำรอความช่วยเหลือผมอยากให้ดูมือของเขาสังเกตมือเอาขอภาพใหญ่เลยดูมือ มือขาวงั้นละคือมือเนี่ยซีดจนไม่มีเลือดไม่มีอะไรแล้วแสดงว่าเขาอยู่ในน้ำเนี่ยนานมากแล้วเกาะต้นไม้เกาะกิ่งไม้อยู่คุณผู้ชมแล้วโชคดีที่ทางป่อเต็กตึงก็ผ่านไปแล้วไปเจอพอดีก็เลยเอาขึ้นเรือมาแล้วคือเมื่อวานนี้เราไปช่วยมาได้หลายเคสไหมฮะในมุมของป่อเต็กตึงกี่คนเมื่อวาน
เยอะเยอะมากครับเมื่อวานเยอะมากจนแบบว่าเอ่อกระทั่ง บางทีรับออกมาแล้วเนี่ยรับผู้ที่ติดอยู่ที่ขอความช่วยเหลือออกมาแล้วเนี่ยก็รายทางก็รับมาบางทีจะต้องทิ้งเจ้าที่กู้ภัยไว้ไว้ก่อนแล้วก็เอาคนออกมาก่อน
เอาคน
เอามาก่อน
ก็คือให้อยู่ในให้เจ้าหน้าที่อยู่ในน้ำแทน
ใช่
แล้วก็เอาคนที่อยู่ในน้ำมาขึ้นเรือมาแทน
ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปรับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องยอมเสียสละตัวเองอยู่ในน้ำ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
เราก็ช่วยทุกวิถีทางครับทำให้มันเต็มที่ทำเพื่อผู้ประสบภัยเต็มที่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในสายกับทางคุณสมชายนะฮะเป็นญาติผู้ประสบภัยใช่ไหม สวัสดีคุณสมชายครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
คุณสมชายยังไงนะครับ
มีหลานนะครับ ติดอยู่เป็นเด็กหนึ่งขวบหนึ่งคนสามขวบหนึ่งคน แล้วก็ไปติดเตียงอายุเก้าสิบสองคนหนึ่งผู้หญิง แล้วก็เป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบสองฟอกไตครับ
อยู่อยู่อยู่ที่ไหนฮะอยู่
คือเขาไม่ได้ฟอกไตอยู่ซอยโรงเรียนกอบการครับ ตรงปากทางเป็นศูนย์โชว์รูมอิซูซุครับเพชรเกษม ตรงนั้นมันจะเป็นซอยตันนะครับ มันจะไม่มีเรือผ่านเลยตั้งแต่
คือโดนตัดออกไปจากสารระบบเลยถูกไหมฮะตรงนั้น
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าท้ายซอยมันเป็นโรงเรียนเนี่ยครับ พอเข้าไปปุ๊บ พอโรงเรียนปิดมันก็จะเป็นซอยตันเลยครับ เด็กมีเหลือนมอยู่สองกล่องแล้วก็ไข่อยู่ฟองหนึ่งครับ
เบอร์ติดต่อมีไหมครับ
เบอร์เบอร์เบอร์ติดต่อมีไหมฮะที่ติ
โทรเบอร์นี้ได้เลยครับ เพราะว่าเบอร์ที่หาดใหญ่อะ
ไม่
สี่เครื่องอะตอนนี้แบตหมดไปสามเครื่องแล้ว
อ๋อแต่เขา
เพราะว่าผมให้เขาโทรทุกสองชั่วโมงแล้วก็ปิดเครื่องไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีแบต
แล้วญาติที่ต้องฟอกไตนี่ไม่ได้ฟอกเลยหรือยังไงฮะ
ครับ เขาจะฟอกอังคารกับศุกร์เขาได้ฟอกครั้งสุดท้ายเมื่อวันอังคารก่อนน้ำท่วมครับ
อาทิตย์ที่แล้วเหรอฮะ
เขาฟอกที่โรงพยาบาลใช่ครับ ตอนนี้ตัวเขาเริ่มบวมแล้วครับ
เดี๋ยวจะรีบจัดการเลยครับเดี๋ยวจะรีบประสานให้เลยฮะ
ครับ
เบื้องต้นกระแสน้ำแรงนะครับ
เบื้องต้นกระแสน้ำแรง
แต่เร่ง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 เข้าไปช่วย
เบื้องต้นกระแสน้ำแรงมากตรงนั้นนะฮะอันนี้เขาแจ้งมาแล้วนะครับเราประสานทันทีเดี๋ยวนี้เขาบอกเลยว่าน้ำแรงมาก
ครับ
เบื้องต้นเดี๋ยวประสานเอาอาหารไปนะครับแล้วก็เอาผู้ป่วยออกมาก่อน
ถ้าเกิดเราเอาโดรนโดรนบินเข้าไปได้ไหมเดี๋ยวประสานกับโดรนให้
อ๋อได้ครับ
ได้ครับพี่
ใช่ได้นะครับเพราะ
เดี๋ยวให้บอกประสาน
ทุกช่องทาง
ว่า มัน
อืม
มันเป็นบ้านสามชั้นแล้วก็เป็นดาดฟ้าข้างบนครับ
เดี๋ยวผมประสานทางโดรนให้แล้วเกิดให้ให้โดรนประสานกับทางฝั่งของป่อเต็กตึง
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะอาจจะเอาเรือไปไปบริเวณใกล้ที่สุดแล้วเอาโดรนบินเข้าไป
ใช่
เอาเอาของไปหย่อนก่อนสวัสดีคุณมีนนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณมีนครับเอ่อตอนนี้ ติดขัดประการใดอะไรไงบ้างครับ
ค่ะ คือญาติติดอยู่ที่บ้านนะคะ ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือตั้งแต่วันจันทร์ค่ะ แล้วก็มีเคสเอ่อเด็กอ่อนสี่เดือนกับผู้สูงอายุติดเตียงที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยอะค่ะ
สี่เดือนนะครับและผู้ผู้ป่วยเป็นอะไรครับขออภัยนะฮะติดเตียงใช่ไหมฮะ
ติดเตียงเป็นอัลไซเมอร์กับอัมพาตค่ะ
มีในบ้านมีอยู่กี่คนครับ
ตอนเนี้ยจริงๆทั้งหมดอะค่ะ ประมาณสามหลังค่ะ รวมทั้งหมดประมาณสามสิบสองคนนะคะ
สามสิบสองคน
สองคน
ใช่ค่ะ คืออยู่ในเวิร์กเดียวกันละแวกเดียวกันหมดเลยค่ะ
ครับเอ่อจุดพิกัดอยู่ตรงไหนครับ
เอ่อร้านข้าวยำใต้ต้นมะขามค่ะ
ข้าวยำ
จะอยู่ตรงร้านข้าวยำข้างหลังร้านมันจะเป็นเวิ้งอะค่ะแล้วก็จะมีบ้านสองชั้นติดกันอ่าถ้าขอแบบเป็นอาหารหรืออะไรประทังชีพได้ไหมคะเพราะว่าตรงจุดนั้นน่ะจริงๆคิดว่าย้ายเคลื่อนย้ายออกมาน่าจะยากค่ะแต่ว่านมผงนมเด็กอะหมดแล้วตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
โอเค
แล้วก็อาหารก็หมดแล้วแล้วเขาอยู่บนหลังคามาแบบสองคืนแล้วอะค่ะ
ได้ครับโอเคเดี๋ยวผมผมประสานให้เนาะอีกส่วนหนึ่งที่ผมว่ามันจำเป็นมากๆสำหรับนาทีนี้ผมรบกวนถามแบบนี้ไฟเนี่ยน่าจะมาอีกนานไหมฮะที่จะเข้าสู่ตัวจังตัวตัวอำเภอได้เนี่ยฮะน่าจะสองสามวันได้ไหมหรือยังไง ดูทรงแล้ว
รถน่าจะ
ก็ก็น่าจะเร่งนะครับเพราะว่าวันนี้เองท่านผู้ว่าการการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยก็ลงไปในพื้นที่ท่านนายกก็ลงไปในพื้นที่เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญและเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานนะครับถ้าเรากู้ไฟได้เร็วที่สุดเนี่ยระบบต่างๆมันจะได้เข้าช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วครับผม
ครับ ครับ
คิดว่าน่าจะประมาณสักสองสามวันนะครับในในบางจุด
มันมีประเด็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของ power bank เราจะ เอาไปให้เขายังไงได้บ้างไหม
Power bank ได้ไปชาร์จไปหนึ่งวันแล้วมันก็หมดค่ะพี่ปัญหาคือตรงนั้นแล้วไม่มีที่ชาร์จเพิ่มเพราะไฟมันไม่ไม่มี
อืม
ตอนนี้สิ่งที่ต้องใช้เหมือนตอนที่หนูทำตอนชายแดนนะคะอาจจะต้องเป็นแบตเตอรี่ค่ะ
คือก็ เป็นแบตเตอรี่ นำ
แบตเตอรี่แบตเตอรี่รถยนต์อย่างนั้นนะคะแล้วต่อพ่วงสายแล้วมันได้หลายเครื่องค่ะอย่างน้อยสักเครื่องดึงติดก็ยังดีค่ะในการแจ้งสัญญาณแต่ณตอนนี้เนี่ยขออนุญาตใครที่เริ่มมีอาการคือถ้าเป็นอาการป่วยหรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงย้ายออกมาก่อนค่ะพี่
อ่าฮะ แต่ถ้าเกิด ครับ
ขออย่างเดียวเลยอย่าดื้อค่ะประชาสัมพันธ์ค่ะ
เชิญครับ
เราได้พื้นที่โรงครัวแล้วนะคะโรงเรียนบ้านน้ำกระจายค่ะในหาดใหญ่ค่ะตรงนี้จะเป็นโรงครัวใหญ่แล้วก็เดี๋ยวกู้ภัยทุกๆส่วนนะคะสามารถเอ่อเดี๋ยวจะทำโรงครัวตรงนี้แล้วก็สามารถมารับข้าวเพื่อไปกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆเพื่อแจกชาวบ้านได้เลยเดี๋ยวผมจะทำตรงนี้ให้ค่ะ
ครับ อีกหนึ่งเคสนะครับที่ส่งเข้ามาคือผู้พิการทางสายตาสามคนมีเด็กเล็กอายุสองขวบหนึ่งคน ผู้หญิงอีกหนึ่งคน นะตอนนี้ติดอยู่ติดต่อไม่ได้แล้วนะครับ อยู่ในพื้นที่ เก้าสิบ สอง เก้าสิบสองนะฮะรัตนอุทิศซอยหนึ่งถนนบุญแก้ว โอ้โหเขตแปดอีกแล้ว
อืม
อื้อฮือ
เขตแปดต้องเข้าใจก่อนว่าพอมันมีซอกตึกอะค่ะมันกลายว่าเมื่อกระแสน้ำมันมาจากซอยซ้ายและซอยขวามันมาชนกันมันกลายเป็นเหมือน
ใช่
มันมันตุ้ม
น้ำป่า มันตุ้มแล้ว
ใช่
คือถ้าภาษา
เออ
มันกลายว่าพอทะลุตรงกลางมันมันมันทวนน้ำเข้าไปไม่ได้เลยค่ะพี่หนุ่ม
กู้ภัยน้ำแทง
โอ้โห
นี่นะครับ
น้ำมันเชี่ยวจริง
ก็ต้องต้องนี่ต้อง
เนี่ยคุณผู้ชมความยากลำบาก
เรือคว่ำหลายลำแล้วค่ะเราประชุมเรื่องของเอ่อ วิกฤตแบบนี้หลายหลายรอบกันแล้วเนาะ ค่ะเราจะมีทางที่ทำระบบ ไอ ซี เอส แบบชัดเจนได้ไหมคะว่า ว่า พอเมื่อเกิดเรื่องปุ๊บไม่ว่าจะพื้นที่ไหนก็ตามหน่วยงานไหนควรออกตัวก่อนไม่ต้องรอคำสั่งผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆปกติแล้วในในพื้นที่นะคะก็ก็ใช้ระบบ ไอ ซี เอส อยู่นะคะคุณปุ๋มแต่ว่าเพียงแต่ว่าณวันนี้เนี่ยก็คือในส่วนที่เป็นอยู่เนี่ย เอ่อเขาเรียกอะไรถ้าเกิดจังหวัดเองเขาจะมีแผนเผชิญเหตุของเขาซึ่งจริงๆในตัวแผนเผชิญเหตุแล้วเนี่ยเขามีตลอดนะคะว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่มีตรงแผนแล้วเราก็จะมีการฝึกซ้อมพอมีการฝึกซ้อมแล้วเนี่ยก็คือพอมีสถานการณ์เนี่ยก็คือจะสามารถรับมือได้
ปัญหาปัญหาก็คือพอฝึกซ้อมเสร็จแล้วมีการเปลี่ยนคนถูกไหมคะย้ายกันไปย้ายตำแหน่งกันไปมันไม่อัปเดตไงพอมีเกิดเรื่องขึ้นมาใหม่มันก็กลายเป็นว่าทุกอย่างก็ไม่มีใครขยับอะไรเหมือนเดิม
ใช่ แต่เราจะมีการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอนะคะในส่วนตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น ที เอ็กซ์ หรือเป็นในเรื่องของเผชิญในเรื่องของสถานการณ์ที่สมมุติขึ้นมา
เข้าใจแต่คราวนี้ก็เห็นอยู่แล้วว่ามัน
อันนี้ แต่อันนี้อันนี้อันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าสถานการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ ที่เกินกว่าการที่จะคาดหมายได้อันนี้ต้องยอมรับ
สิ่งสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาคือคือต้องบอกว่าวันแรกอะทำไมองค์กรทำดีเรายังไม่ขยับอะเพราะว่าวันนั้นอะบุ๋มพูดตรงๆว่าบุ๋มเห็นนายกไป
ค่ะ
อืม
บุ๋มเห็นท่านธรรมนัสไปแล้วเราเข้าใจว่าผู้ใหญ่ระดับนั้นน่ะเมื่อถึงพื้นที่แล้วอ่ะเขาต้องมีคำสั่งที่มากกว่าพวกเราทุกคนตรงเนี้ยที่สามารถสั่งได้สั่งการได้ตรงนี้อย่างแน่นอนแต่บุ๋มเชื่อว่าผู้ใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ไม่รายงานตามความจริงส่วนใหญ่แล้วจะชอบบอกว่าผมเอาอยู่ครับ
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมดูแลได้ครับ
นี่ ถูก
อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเอาอยู่ครับเดี๋ยวผมจัดการได้ครับคือประเมินอาจจะประเมินต่ำลงไปต่ำไปกว่าสถานการณ์ที่ควรจะเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งไม่ไม่คาดไม่ไม่บวกไม่บวกเพิ่มว่าถ้าเกิดมันมีเรนบอมเกิดขึ้นใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดฝนมันตกหนักขนาดนั้นเนี่ยน้ำมันท่วมมันระบายไม่ได้อะดังนั้นดังนั้นนี่คือสิ่งที่มันต้องอยู่กับความจริงได้แล้วว่าผมจัดการได้ครับคำนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่ต้องบอกผู้ใหญ่เลยว่าผมต้องการอะไรหรือมีทีมอะไรสแตนบายให้ผมด้วยได้ไหมครับอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
เป็นจุดอ่อนนะครับของเราในการดูแลบริหารจัดการน้ำเพราะเราหาดใหญ่เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราดูที่คลองรอหนึ่งหรือคลองอุตภเปาที่ธงแดงหรือธงเขียวตามที่เทศบาลว่าคือเราเฝ้าดูน้ำจากสะเดาจากคลองหอยโข่งนะครับว่าจะขึ้นหรือเราจะต้องยกอะไรต่างๆแต่น้ำที่อยู่ด้านข้างนะครับที่ทางด้านเขาคอหง ทางด้านทางนาหม่อมนะครับที่ที่เรียนนะครับว่าตกตั้งแต่วันศุกร์นะครับตรงนี้ไม่มีเครื่องมือวัดที่ว่าน้ำตรงนี้จะลงมาเท่าไหร่ซึ่งเป็นน้ำที่เร็วมากนะครับมาประมาณห้าชั่วโมงตามที่คุณหนุ่มว่าทั้งคลองเตยทั้งคลองด้านข้างทั้งหมดของคลองอุตภเปาเนี่ยล้นมาเป็นหน้ากระดานเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บหรือการอะไรต่างๆเนี่ยแต่คนที่แจ้งเตือนเนี่ยอาศัยแค่ธงจริงวันนี้ก็ต้องรับไปปรับถือว่าเป็นจุดอ่อนมากๆเลย
ล่าสุดผู้พิการพี่หนุ่ม
ครับ
เรือเข้าถึงซอยแล้วแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมีคนเรียกเต็มไปหมดเลยเพราะนั้นรออีกนิดนะครับ
ไม่ทิ้งเดี๋ยวกู้ภัยหลายๆกู้ภัยเนี่ยคุณบงคุณบุ๋มทั้งหลายเดี๋ยวเขากลับไปเดี๋ยวเขากลับไปช่วยขอเอากลุ่มเปราะบางอย่างเช่นผู้พิการทางสายตากับเด็กเล็กผู้ป่วยติดเตียงคนเฒ่าคนแก่เนี่ยขอเอาออกมาก่อน
เดี๋ยวไปช่วยค่ะ สู้ไปกับพวกเราอีกนิดนึงพวกเราก็จะสู้เพื่อทุกท่านเช่นเดียวกันค่ะ